สวัสดีครับภาคินัยสิงหะสวเมธีนะครับเป็น Product Specialist ของ Gold Integrate นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้าตัว HYPTEC HT นะครับในรุ่น Luxury นะครับแต่ก่อนอื่นในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับตัวจอกลางสำหรับการตั้งค่าพลังขับเคลื่อนของแชสซีนะครับก็จะมีในส่วนของ Auto Hold นะครับแล้วก็ฟังก์ชันลดความเร็วขณะทางโค้งลาดชันนะครับแล้วก็ ตัวเบรกอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานพลังขับเคลื่อนของแชสซีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับตัว Auto Hold เนี่ย เงื่อนไขการใช้นะครับโดยปกติแล้วเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับเขาจะบอกว่าปิดประตูด้านคนขับและคาดเข็มขัดนิรภัยเดี๋ยวเราลองคาดเข็มขัดนิรภัยกันดูนะครับ อันนี้เราคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับฟังก์ชัน Auto Hold ก็จะปรากฏขึ้นนะครับให้เรากดใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันลดความเร็วในขณะทางลาดชันก็คือพวก Hill Hold Control ต่างๆนะครับก็สามารถเปิดใช้งานได้ตัวเบรกอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะเป็นการเข้าออกตัวเกียร์ P นะครับหรือว่าตัวเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับ HYPTEC HT นะครับแนะนำว่าไม่ควรจอดซ้อนคันนะครับเนื่องจากตัวเนี้ยไม่ได้มีฟังก์ชันในการลากจูงนะครับหรือว่าเข็นนะครับเพราะว่าถ้าหากเข้าเกียร์ N เนี่ย ตัวรถเองเนี่ยจะไม่สามารถทำการล็อกประตูรถได้นะครับก็ต้องอยู่ที่เกียร์ P นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องวางแผนเรื่องการจอดรถหรือว่าวางแผนเรื่องที่จอดรถด้วยนะครับต่อมานะครับที่จอดรถสะดวกสบายครับฟังก์ชันนี้ผมชอบมากนะครับเพราะว่าแอบเป็นคนที่ชอบกระแทกแรงเบรกนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้นะครับฟังก์ชันตัวนี้นะครับจะช่วยกระจายแรงเบรกนะครับในกรณีที่เราเบรกฉุกเฉินเนี่ยทำให้รถแบบไม่ดิ้นนะครับไม่ส่ายนะครับทำให้แบบ ต่อให้เรากดเบรกแรงเนี่ย การเบรกก็ยังนุ่มนวลอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่ช่วยได้อย่างมากนะครับสำหรับการขับขี่บนท้องถนนนะครับในประเทศไทยหรือว่าในกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองรถติดแห่งนี้นะครับ